นี่ ในยูทูบเบอร์ร่วมใช่ไหม
จะมีของแอนแล้วก็ของ
ฮะ
ใครบ้างนะเมื่อคืนน่ะ
แอนพี่พี่
บุญถิน
บุญถิน
อ่าป้าบุญ
แล้วใครอีกคน
ป้าบุญถิน
ป้าดาบอกสาม
ป้าดา
ป้า
ร้อย
ใช่ไหม
ดา
ใครอยากจะร่วมก็เสียบต้นได้เลยนะทุกคน
สามร้อย
ครับผมเดี๋ยวร่วมด้วยเดี๋ยวร่วมด้วย
เขานัดกันแปดโมงแต่ว่าเรายังไม่ออกไป คำหาแล้วบอกให้บุญทำบุญทำคำหาแล้วคำหาแล้วเอาไว้ทำบุญ หา
ใช่คะเอาไปเลยค่ะ
วัดไหนเนี่ยป้า
ห้วยน้ำเที่ยง
นั่นค่ะ
อืมห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
อยู่ใกล้กันเราก็ก็พนัดพี่แบบพี่มันบอกว่าแปดโมงแต่ว่าเราคิดว่าอยู่ใกล้เราก็เลยอาจจะสายนิดหน่อย
ครับผม
ตั้งต้น
ไม่สายหรอก
สวัสดีค่ะป้าแตนค่ะ
ใกล้ๆ
อนุยังไม่มาเลยปลุกอนุ
สวัสดี
สวัสดี
โทร
ค่ะป้า
ค่ะสวัสดี
โทษหรอปะ
แตน
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตน
ะ นะจะก็จะร่วมบุญนะกับคุณป้าแต่ตอนนี้นะคะให้คุณให้คุณป้านะทำเอ่อติดก่อนนะคะ
มาเสียบช่วยๆกันก็ได้จะได้ไว
นะ
เดี๋ยวสักวันก็จะไปร่วมบุญ
อ่าจะจะช่วยช่วยกันนะติดนะต้นนะคะ
ติดนับตังค์
นับตังช่วยป้าไหม ช่วยค่ะพับพับให้ป้า พับครึ่งให้ป้าแล้วก็ยื่นให้ป้า
ปานปาน
มันส่งกันแบบชิดกัน
อือหือ
วัดห้วยน้ำเที่ยง
วัดห้วยน้ำเที่ยง
ชื่อวัดเขานะชื่อวัดอะไรนะ
ไม่รู้
จะไปซื้อบ้านนี่แหละคำซ่องคนมาจังสันล่ะ
น่าจะเป็น
น่าจะห้วยน้ำเที่ยงนะเนาะ
ชื่อบ้านแหละมั้งชื่อวัดอืม
มีอะไรมิน หาแล้วเราอ่ะมิน
อ้าวไอ้หนูรับมาทำไมป้าแต่ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวมาตรวจ ตรวจไข้ไข้ก็ไม่ปกติ
หาอ๋ออ๋อป้าแต่ไม่ได้เอาหยิบใช่ไหมหรอกโอเคโอเคเดี๋ยวป้าหยิบเดี๋ยวป้าหยิบ
มาจับช่วย
ใส่ มาจับช่วยกันจะได้เสร็จ
ช่วยครับ
โอ้คุณหมอมา
ไวๆ อะไรคะ
ช่วยช่วยช่วย
คุณหมอคะเสียบไม้ก่อนนะคะคุณหมอ
อ่าคุณหมอมาแล้ว
พูดจาหรือยังคะ
อืม
อ่ะอันนี้นี่นี่นี่โอ้อยากช่วยอยากช่วยพับแบบนี้พับแบบนี้อ่า
จ้าก่อนจ้าก่อนลูก
ว้าวุ่นเลย
สู้ก่อน
เดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวแกล้ง
แก๊งนี้มาเนี่ยวุ่นวายค่ะลูกพี่น้อง
อืม
ว้าวุ่นเลย
เราจะใส่ไม้ละสองใบไปเลยใส่ให้สวย
สองใบบ่
ใส่ให้งามให้เป็นจังไรงามเพราะว่าไม้เดียวมันสิหนาปวด เอาไปไหนหมดแล้วคะพี่น้อง
นี่อยู่กับแอดมินนี่
ไอเมนเหรอคะมาป้าช่วยใส่นะลูก
ฮาวิน
ค่ะค่ะของมินค่ะ
ของมิน
อ่า
มินจะทำบุญไหมคะ
ใส่สองใบ
มาแต่งโอ้ยอย่า
กลัวมันกลัวมันเยอะเกินไงจะใส่ใส่ไปเดียวก็มันจะไม่เยอะเกินไหม
มาแต่ง
โอ้ พี่เจ้ารักษาอะไรหมดเด็กการขนาดเลยฮะ
โอ้ย
แต่เดียวก็ถ้ามันไม่หนาพอมาเลย
อ้าว
ย่าที่ทำบุญหรือยังเจ้าน่ะ
ทำแล้ว
ไหนมีมีชื่อใครบ้างใส่ยัง
ใส่แล้วค่ะสองร้อยค่ะ
ทำบุญโอ้เยอะจังเลยสุดยอดมากสุดยอดมาก
ใส่ เอากล้องค่อยบังแล้ว
ฮะ
อันนี้
เอาใครยังไม่ทำบุญก็มาทำบุญด้วยกันนะจ๊ะทุกคนเสียบใครเสียบมันเลย
อ่ะลูก
เสียบให้เบ้หน่อยให้เบ้
นับตังค์เรียกให้ป้าปาหน่อย
ค่ะ
มินน้อยเรียกให้ป้าปาหน่อยมาให้ป้าปานอันนึง
เลือกให้ป้าปาน
อันสวยๆน่ะนี่เหรอสวยแล้วเหรอ
แจกเลยนะ
ให้หนาๆเลยก็ได้
สาวๆเราแจกบุญเลยนะวันนี้
ว้าย
อะไรคะอะไรคะ
ไอ้อยู่อันนี้
อ่ะเดี๋ยวชมของเอ่อสอง
โอเค
เอาเอาวางที่นู่น
อันนี้คือ
คนจะนั่งตรงนี้
กระดาษตะลุงออกแล้ว
ปลาครับ
เที่ยงใช่ไหม
นี่นะ
เอ็ม
จ่าเอ็ม
สองร้อยเราใส่ต้นด้วยกันนะคะทุกคน
จ่าเอ็ม
น้องตอง
อธิษฐานเลยลูก อธิษฐานอธิษฐานก่อนค่ะ
มันก็เสียบจุบเสียบจุบมันน้ำผุนเนาะ
อธิษฐานเลยลูก
อธิษฐานก่อนค่ะ ลูกขาลูกขายังเอาเยี่ยมยังยังยิ้มให้มุมปากเลยคนอ่ะ
อธิษฐานเลยค่ะ
อธิษฐานก่อนค่ะเปลี่ยนมุมที่วิว
คุณครู
อ่าสลับข้างนะสิวิว
ให้หนูเป็นเจ้าคนนายคนลูก
ทำมา
อธิษฐานให้มิน
ข้างนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
มินน้อย
ให้มันเห็นแบบ
เสียบอย่างเดียว
อ่ะ
เสียบอย่างเดียว
เสียบอย่าง
เสียวาง
ไม่ยั้งกับ
เออเสียวางนะครับผม
ครับผม
เสียวางเสียวาง เสียชัดเสียชัด
อ่าเรียบร้อยนะคะ
คือแล้ว
เสียบอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียวเลย
สาธุสาธุสาธุนะ
โอ้
มิน
มันยังบาดเสียบเอาเสียบเอาบาด
จะข่าวเด้อนะ
ฮะโอ้ยจะฟ้าไม่เต็ม
คุณหมอ
ไม่ไม่เต็มเลยไม่เต็มอยู่โอ้ยหมอดออกระบาดพี่น้องเลย
เดี๋ยว หาตังค์ใส่ก่อนคุณหมอ คุณหมอ
ไม่ก็ยังบักหลายยังว่าไง
ดูท่าคุณหมอ
โอ้ยการใส่กล่องไว้
คุณหมอเสียบอย่างเดียว
โย่
ไม่สนไม่สน
ป้าถ้าตกปุ๊บ
ว้าวุ่นเลย
พอแล้ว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 
เออคุณหมอ
พอแล้วปีแล้ว
เสียบไม่หมด
พอแล้วค่ะ
อีก
มันหมด
ไม่มีที่เสียบ
ไหนไหนไหนมินมีตังค์ยังคะ
บอกว่าไม่ไหวเลย
มินเอาตังค์มายังคะเนี่ยมินต้องมีตังค์นะเสียบเนี่ย มินครับปีนแล้วค่ะอนุปีนแล้วค่ะ ลูกเสียบอย่างเดียวเลยค่ะ บุญหลายอะไรงานนี่คอยบุญดังกล้องเลย
อาสาธุก่อนมินมาสาธุเต็มแล้วสาธุ
หาแนวเสียบประทัดมันเลยบาดเนี่ย
สาธุเร็ว
โอ้
สาธุ
ใส่หลายตรงแยกออกเลยบาดจิ้มจีนนี่บาดจุ่มยี่มองเดียวก็เป็นบาดนี่อ้าว ต้องเอาไปแอบแล้วป้า
เสียเป็นไม่เบิด
ค่ะไม้หมดแล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เต็มแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
ป้าถอดก็เสียบอยู่ดิ
อ๋อเต็มเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะอ่ะอ่ะหยิบหยิบหยิบแอดมินออกไปค่ะหยิบแอดมินออกไปเลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บแก้มเลยเดี๋ยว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 อย่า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 
ป้าไปดูปลา
เออไหวขนาดไปเบิ่งปลาเนี่ย
เออดูปลา
ไปดูปลาดูปลาปลาปลาตัวใหญ่
ไหวขนาด
ปลาตัวใหญ่ย่าอาชีขึ้นมาจากคลอง
ได้ใส่เงินอย่างเสียหัวกับหัวกับหางพยาวางเลยเนาะหรือใคร
เสียวาง
เป็นตะบนจะเลิศไปหนาเจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวลาใส่เราก็ต้องเอา
ไปดูปลา
ให้ขึ้นข้างบน
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ไปดูปลาในหลวงนะ
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะใส่รองเท้าผิด
พี่ปานฮะเด็กๆไป
ร้อยโทรหาป้านป้านโทรหาพี่นิวัฒน์ที่แกไปถึงวัดหรือยังเนี่ยใครใส่เงินหรือใส่จังสี่เนาะฮะเป็นตาเด็กบุญถ้าจะเอาหัวเอาหัวลงต้องเอาคืนทั้งเทิงนั่นคือพากันใส่ก็เป็นต้นเหมือนกับประเพณีของของของหมู่บ้านละแวกนี้นะคะ
อันนี้เราจะไปที่ไหนนะคะป้า
บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะเห็นลุงบอก ป้าไม่ได้อ่านข้างในด้วยเพราะว่าลุงแกะออกแล้ว
ชิดชิดชิด
ฮะว่าในเมื่อบ่
ไม่
อ๋อใช่
เมื่อหน่อย
ไม่ว่าเสียงชิด ชิดยั่งยั่งชิดกันยั่ง
ว่ามันได้ไปอยู่บ่
แมนเศร้าเห็น
มันขับรถออกไป
เพิ่นเขามาอีกรอบนึงแล้ว
มันลืมของ
เขามาแล้วออกไปอีกเลย
เอาออกไปอีกแล้วบ่
อ่าออกไปอีกแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
น่าจะไปรับลูกแล้ว
มันก็เก็บ จริงๆเนี่ยมันต้องเก็บดีๆมันถึงจะไม่เป็นนะนี่เพื่อนอุตส่าห์ให้เรามา